ชื่อชมัยภรบางคมบางนะคะ เวลาเขียนหนังสือใช้ว่าชมัยภรแสงกระจ่าง บางทีก็ใช้ว่าไพลินรุ้งรัตน์นะคะ เป็นนักเขียนเป็นนักวิจารณ์อิสระ แต่ว่า ได้รับการประกาศให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ทีนี้ปีที่แล้วเนี่ยก็คิดขึ้นมาได้ว่า เราไม่สามารถอ่านหนังสือ หนาๆเนี่ยหนึ่งเล่มในหนึ่งวันได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้ แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยคิดขึ้นมาว่าเมื่อเข้าพรรษาปั๊บเราจะอ่านหนังสือหนาๆเดิมเนี่ยตั้งใจว่าจะอ่าน นิทานภารตะ ของอาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดาที่ท่านแปลมา แต่ว่าเผอิญว่าหนังสือพระไตรปิฎกฉบับเพื่อประชาชนเนี่ย ก็หนาเหมือนกัน แล้วก็อยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว ทีนี้อ่านยังไงจะให้คนเขา ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันขางอ่ะ มันก็เลยต้องตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ต้องมันก็จะสั้นตามพระไตรปิฎกนี่แหละค่ะ คือเปิดดูแล้วดูว่า ถ้าจบตรงนี้มันจะพอดี
ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก ต่อวันที่ 12 6 กองกระดูกเท่าภูเขา ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลคนหนึ่งที่เวียนว่ายท่องเที่ยวไปตลอดกัป จะพึงมีกองกระดูกใหญ่ เสมือนหนึ่งเวปุลลบรรพตนี้ ถ้ามีผู้คอยรวบรวมไว้ และกองกระดูกที่รวบรวมจะไม่กระจัดกระจายหายเสีย
ทีนี้ก็มานั่งดูแล้วว่าถ้าเราอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย3 เดือนเนี่ยมันก็คงยังไม่จบเล่มหรอก แต่ไหนๆเราก็อ่านแล้วนี่ เราก็ควรจะอ่านให้จบไปเลย ก็เลยคิดว่าการอ่านอันนี้เนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับคือเข้าพรรษาเป็นแค่ตัวตั้งต้น ก็จะอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะจบเล่ม เป็นการทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกผิดต่อพระไตรปิฎกฉบับประชาชนที่เรามองอยู่ตลอดเวลาคือเล่มก็สวยนะน่าอ่านมากแล้วเราไม่ได้อ่านเนี่ยมันล้มเหลวก็รู้สึกว่าเราควรจะทำหน้าที่นักอ่านที่ดีแล้วก็เราก็สนใจเรื่องพระธรรมพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการอ่านพระไตรปิฎกฉบับประชาชนเนี่ยมันเท่ากับว่ามันเป็นการฟื้นฟูตัวเราเองเป็นการทำให้คนอื่นได้มาหันมาสนใจด้วยแต่ว่าเพื่อให้คนรู้ว่า สิ่งนี้ไม่ใช่เอามาเขาไม่ได้พิมพ์มาให้เอาไว้บนหิ้ง เขาไม่ได้พิมพ์มาไว้เป็นของสูงแล้วนั่งกราบไหว้ทุกวันไม่ใช่นะเขาพิมพ์มาไว้ให้อ่านและเมื่อเรายังอ่านไม่เข้าใจแล้วมีคนเอามา ต่อยอดให้เราเพื่ออะไรให้เราทำความเข้าใจเป็นเชิงอรรถเป็นอะไรก็ตามก็มันก็ดีใช่ไหมคะแต่ถ้ามาอ่านข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎกเขารู้สึกว่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยมันเหมือนสกัดอะไรบางอย่างมาให้แล้วก็มันมีความย่อแห่งพระไตรปิฎกเนี่ยถ้าเราอ่านต่อไปเรื่อยๆมันก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือดูจากสารบัญนั่นแหละค่ะดูจากสารบัญแล้วก็เริ่มต้นไปได้พี่เองก็ยังไม่ได้อ่านหมดแต่พี่เคยอ่าน บางที่อ่ะแล้วก็สนุกสนานดีในความรู้สึกอ่ะเพราะมันเป็นชีวิตอ่ะ มันเป็นชีวิตอะอย่างเงี้ยพี่เปิดมาอย่างเงี้ยบอกว่าห้ามพูดปดห้ามด่าห้ามพูดส่อเสียดเนี่ย แค่นี้เราก็อยากเปิดอ่านแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าไอ้ของพวกนี้มันอยู่ในชีวิตเราทั้งนั้นอะ แล้วท่านจะพูดว่ายังไงบ้างนะคะ หรือท่านพูดเรื่องผู้หญิงอย่างที่น้องบอกว่ามีเรื่องผู้หญิงเนี่ยสตรีแบบไหน หรือว่าเรื่องของ การ แบ่งปันหรือการ เยอะเยอะมากเลยคือจริงๆแล้วมันไม่ได้ถึงกับว่า ยาก แต่มันเหมือนกับว่า มันเยอะปัญหาคือมันเยอะแล้วทำให้คนรู้สึกว่าโหมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเพราะนั้นการที่เราแบ่งหรือการที่เราทำมันไปทีละนิดเนี่ย มันจะทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันเยอะสมมติว่าใครอยากอ่านเนี่ยก็เลือกเอาเลยว่าภาคไหนแล้วจะอ่านไปวันละหน่อยวันละหน่อยก็ได้นะคะหรือที่พี่ทำเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นการ คนจะไม่รู้ตัว คืออ่านทีละนิดทีนิดแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าตัวจริงๆแล้วตัวเองก็อ่านตามไปตั้งเยอะแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะคะ